ตัว rare item มาให้เลยค่ะ คุณพี่คะสภาพสวยน่าใช้มากๆนะคะ และรุ่นนี้นานๆทีจะมีเข้ามาเลยคุณพี่ขาสำหรับ Honda Civic FC นะคะ หนึ่งจุดห้า Turbo ตัว อาร์ เอส นะคะ ตัวท็อปสุดในรุ่นก่อน Minor Change เป็นแบบว่าหน้า เอฟ อี นะคะ คุณพี่ขาตัวนี้คุณพี่สภาพแบบกริบมากและเลขไมล์แค่แสนเดียวนะคะ สีขาวมุกอย่างสวยนะคะ ภายในแบบยังใหม่เลยนะคะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถคันนี้จะเป็นไงไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกังเต็นเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้มาอัปเดตตัว rare item คุณพี่จ๋าจอดอยู่โหยังหล่อนะคะคุณพี่ขาตัวนี้นะเป็น Honda Civic FC หนึ่งจุดห้า Turbo ตัว อาร์ เอส ตัวท็อปสุดในรุ่น ก่อน Minor Change เป็น เอฟ อี นะพี่ ตัวนี้สีขาวมุกนะ เลขไมล์แค่แสนเดียว ราคาสุดคุ้มเลย หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคุณพี่ขาและรถสวยมากๆเลยนะคะคุณพี่แม็กเมิกขัดมาให้ปรับสภาพให้เรียบร้อย หนูเคยลงคลิปเดี่ยวๆคันนี้ไปแล้วคุณพี่จ๋าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะคุณพี่มาคันนี้ก็จะบอกว่ายังว่างอยู่นะคุณพี่นะ คือเขาเอาไปปรับปรับสภาพมาสปาเบาะด้านนงด้านในอะไรมาให้เรียบร้อยตอนนี้คือพร้อมขายแล้วจากคุณพี่ เดี๋ยวพามาชมรอบๆคันเลยว่ารถจะสวยขนาดไหนนะคะคุณพี่คะการดีไซน์คุณพี่มันหล่ออยู่แล้วนะ Civic FC โฉมนี้นะคะ ไฟด้านหน้าแบบ Full แอล อี ดี เลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะคะ โลโก้ตัว อาร์ เอส ป้ายกรุงเทพมหานครนะคะคุณพี่แล้ว หนึ่งจุดห้า Turbo ออกตัวพุ่งแรงแน่นอนนะคะคุณพี่แม็กเมิกเนี่ยลายสวยมากดู ขัดแม็กมาแล้วเงาแวบนะคะคุณพี่แม็กลายสวย ยางนะคะ ตัวนี้ได้เป็นกู๊ดเยียปีอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอเช็คปียางให้นะคะ คุณพี่คะเอาเป็นว่าดอกยางชัดลึกอยู่เลยนี่ให้เห็นเลย เห็นแล้วยางปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ คุณพี่คะจุด mark คิว ซี นะ ตัวโช้คด้านในคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนหรือดัดแปลงโช้คมาทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะ ตามกิ๊บล็อกต่างๆของตัวรถค่ะคุณพี่ ยังหล่อนะคะ คุณพี่คะสีเดิมนะคะ คุณพี่ไม่มีการทำสีบานประตูทุกบานนะคะ คุณพี่นี่ เห็นไหมสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ากล้อง LaneWatch มีมาให้ กระจกทุกบานนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมา part เดิม Honda ทั้งหมดเห็นไหมคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวกล้อง LaneWatch นะคะ กุญแจได้กุญแจรีโมทนะคะสองดอกด้วยกันนะพี่แล้วก็ที่เปิดตัวนี้เป็นแบบโครเมียมเป็น smart keyless ด้วยปลดล็อกล็อกรถจากปุ่มกดตรงนี้ได้เลยนะคะ คุณพี่คะเปิดมาให้ดูนะคะ ประตูด้านข้างนี่ยังสวยเม็ดองเม็ดอาร์คเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมว่าไม่มีรอยทำสีนะคะคุณพี่ ตามประตูต่างๆนะคะคุณพี่ แล้วก็กระจกนะคะบานด้านหน้าฝั่งซ้าย part เดิมนะคะของ Honda ติดฟิล์มเป็นของ Lamina นะรอบคันอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่นะเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะบานประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายค่ะนี่จุด mark จากโรงงานยังอยู่บานพับประตูของเดิมไม่มีการเปลี่ยนมานะคะโครงสร้างตัวถังเดิมรับประกันตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีใดๆนะคะคุณพี่คะ inspection เมื่อกี้เต้นได้ถ่ายลงในคลิปสั้นนะคะเขามาเดินตรวจรถด้วยนะคะคุณพี่รถคันนี้ก็ถูกการตรวจผ่านมาแล้วนะคะเกรดห้าดาวเลยคุณพี่ค่ะเป็นรถมือสองที่คัดเกรดมาเรียบร้อยนะคะแผ่นเพจใดๆเอ่ยนะคะยังอยู่ครบนะคะเม็ดองเม็ดอาร์ตนะเรียงรายแต่กลางเต็นท์จะไม่ค่อยแบบว่าไปดึงของเขามากนะเพราะว่าดึงบ่อยๆตรงเนี้ยเดี๋ยวยางมันจะร่อนนะพี่นะแต่คือรับประกันพี่รถตรงเนี้ยไม่มีโดนมาอันนี้ตรวจสอบได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของประตูบานด้านหลังนะคะฝั่งซ้ายนะคะ กระจกทุกบาน part เดิมนะคะ Honda นะคะคุณพี่ขาไม่มีการเปลี่ยนตัวเม็ดอาร์คนะด้านข้าง นี่ให้เห็นแบบชัดๆเลยนะคะคุณพี่จ๋ามาดูในส่วนของหัวน็อตทางฝั่งด้านใน เห็นไหมคะน็อตเดิมนะคะไม่มีรอยแกะนะคะจุด mark จากโรงงานอยู่ทุกตำแหน่งนะคะตัวนี้ก็เหมือนกัน คานหลักๆเสาหลักๆสำคัญสำคัญไม่มีรอยพ่นสีกบทับนะจ๊ะพี่ นี่ คันนี้แบบคือวัยรุ่นชอบนะเมื่อก่อนที่แบบ เอฟ ซี ออกมาแรกๆนะมันจะมีตัว เอฟ ซี กับตัว เอฟ เค ใช่ป่ะตัวนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะคะไฟด้านท้ายนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะรูปตัว C ใหญ่ๆเลยมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังกับไฟเบรกดวงที่สามเสารับสัญญาณชีพฉลาม shark fin มีมาให้เซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะมีมาให้ถึงสองจุดด้วยกันไฟแท้ไฟเดิมจากโรงงานดวงโตๆแบบนี้ นี่ เจนเปิดให้ดูนี่ โครงสร้างทางด้านท้ายโอ้โหดู พี่พรมสักหลาดด้านใน ไมกิฟจ้าเก็บสัมภาระอะไรได้เยอะเลยนะคะคุณพี่จ๋ามาดูในส่วนของนี่ยางอะไหล่นะคะกับแม่ลงแม่แรงนะคะในตัวรถติดตั้งมาให้ครบเลยคุณพี่ตัวถังด้านหลังนะคะไม่มีรอยพ่นทับสีหรือรอยเคาะนะคะคุณพี่นะด้านหลังไม่มีโดนดูในช่องรางน้ำฝนตรงนี้ จับตัวเนื้อสีตรงนี้ได้เลยนะเม็ดอาร์คยังเห็นชัดๆอยู่เลยนะจ๊ะพี่จ๋าถ้าจะทำสีนะอาจจะเป็นแบบว่าเก็บสีเก็บงานนิดหน่อยนะคะคุณพี่จ๋า รถมือสองพี่เนาะ หาแบบสภาพดีๆแบบคัดเกรดคัดเกรดต้องมาดูนะ แล้วตัวนี้มันมีแค่คันเดียวในร้านด้วยเพราะปกติเวลาเอาเข้ามาเนี่ยจะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล เอฟ สี่ อ่ะ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะคุณพี่ตัว อาร์ เอส ด้านนั้นเลยและคันนี้พี่สำเนาเล่มอ่ะเป็นรถบริษัทนะ เป็นรถหน่วยงานรถบริษัทเลยพี่เขาใช้ตัว อาร์ เอส อ่ะอย่างเท่นะคะบริษัทไหนอยากจะรู้มากเลยพี่สนใจอยากรู้ก็ นะ ติดต่อหนูมาได้ข้างล่างนี้เลยเดี๋ยวส่งข้อมูลให้นะคะแต่รถสวยจริงอ่ะกระจกนะคะประตูบานด้านหลังฝั่งขวาค่ะ part เดิมนะคะ Honda ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะเดียมสันหัวน็อตประตูด้านในนะคะคมๆนะคะคุณพี่ จุด mark ของเดิมตัวรถไม่มีรอยทำสีสีเงาแวบนะคะพี่ไม่สะดุดตาเลยนะคะ แล้วก็ดูเบาะด้านในคุณพี่เบาะหนังสีดำตึงๆฟูเดินตะเข็บด้ายแดงนะคะ คุณพี่ อาร์ เอส เนี่ยจะไม่เหมือนใครเลย ที่แขนตรงกลางพร้อมที่วางแก้วน้ำตรงกลางอีกสองจุดด้วยกันหลังคงหลังคาใหม่กิฟรอยเจอไม่มีนะเขาไม่ใช่รถบ้านนะพี่ เป็นรถบริษัทนะคันนี้ มาเดี๋ยวกางเต็นท์จะพามาดูทางฝั่งประตูคนขับ ฝั่งนี้นะคะ นี่กระจกทุกบาน part เดิม Honda นะจ๊ะ ตัวนี้สามารถสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทได้ด้วยนะ เวลาล็อกรถจะมีตัวนี้นะคะ แล้วก็กระจกพับออโต้ทั้งสองฝั่ง เปิดฝาท้ายจากตรงนี้ได้นะคะ ในตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะ ทางฝั่งประตูนะคะ ด้านคนขับคุณพี่ คมคมชัดเจนนะจ๊ะพี่จ๋าตัวเนื้อสีตรงนี้เหมือนกัน ไม่มีรอยทำมานะจ๊ะพี่ ตัวนี้น่าจะไปเข้าเป็นพวก B-Quik อะไรมาแล้ว เพราะไมล์มันแสนโลแล้วเนาะพี่เนาะ ตรงนี้นะคะ จุด mark จากโรงงาน เบาะนะตัว อาร์ เอส ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะพี่ ทั้งตรงนี้แล้วก็ที่นั่งด้านข้างเลย ปรับไฟฟ้าคู่หน้าได้เลย เบาะไม่มีแตกไม่มีล้มดูตัวเบาะซะก่อนนะคุณพี่ตรงปีกนะคะคุณพี่ยังตึงๆอยู่เลยนะคะคุณพี่ลายเบาะสวยๆตรงกลางจะเป็นลายแบบตารางหมากรุกดีไซน์สปอร์ตนะคะแล้วก็ในส่วนของเปิดฝากระโปรงด้านหน้าจะอยู่ตรงนี้ ปึ้ง ดึงจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าตัวถังน้ำมันเนี่ยเจนว่ามันจะเหมือนตัวอ่า เอฟ อี และที่จะมีการที่แบบ กดตรงฝาถังแล้วมันก็จะเปิดให้นะคะ มาตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ เรดาร์ด้วยนะ แจ้งเตือนการขับรถออกนอกเลนนะคะ แจ้งเตือนการชนรถคันข้างหน้าในระยะที่แบบว่าใกล้ๆนะพี่นะ แล้วก็ป้องกันการลื่นไถลมีมาให้นะขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูก่อน ปุ่มสตาร์ทอยู่ทางขวามือนะ นี่ หน้าปัดหน้าจอนี่ตัวนี้นะคะ คุณพี่ได้เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยตัวนี้ก็ไม่มีลอกล่อนค่ะ คุณพี่ Cruise Control นะคะ มีมาให้ multifunction ในการควบคุมเครื่องเสียงก็มีมาให้ Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยมีมาให้เหมือนกันนะคะ คุณพี่คะแล้วก็ไฟด้านหน้าเปิดปิดแบบออโต้ได้ตั้งได้เลยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็เหมือนกันนะคะ ตั้งได้เห็นไหมตัวนี้หนูบอกแล้วว่าเขาเข้าเป็นของ B-Quik นี่ก็คือการเข้าศูนย์แบบต่อเนื่องนะคะ คุณพี่สำเนาเนี่ยเป็นรถหน่วยงานเลยพี่นะคะลำดับเล่มนะคะ คือรถมือเดียวนะคะลำดับเล่มลำดับที่สองจะเป็นของเพชรยนต์แล้วนะคะ ไม่ถนัดภาษาอังกฤษขอขอภาษาไทยได้ปะ อ่ะนี่เปลี่ยนละ อ่า หน้าจอตัวนี้ได้แบบหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะคะ มีเนให้นะคะ จอเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ ตัวนี้ได้เป็นแอร์แบบออโต้ด้วยนะคะ เป็น Dual Air สามารถแบบปรับแยกส่วนได้นะ เนี่ยอุณหภูมิเนี่ย ตัวเนี้ยมันปรับแยกส่วนกันได้นะ ทั้งสองฝั่ง แล้วแต่พี่เลยเนี่ยหนูปรับทางฝั่งคนนั่งข้างหนูกลัวแฟนหนาวเพิ่มอุณหภูมิสักหน่อยนะคะ ของเราร้อนนะสิบแปดองศาเลยปากสั่นเลยตรงนี้น่ะเออ แล้วก็ตรงนี้เห็นปะ จอเดิมสวยๆใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์แบบออโต้เป็นแบบถุงทำความสะอาดง่าย หัวเกียร์ไม่มีลอกล่อน auto brake hold มีมาให้ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะคะ eco mode นะคะ คุณพี่ช่วยในการประหยัดน้ำมันนะคะ ก็มีมาให้ด้วย ที่วางแก้วน้ำนี่จัดเป็นสัดเป็นส่วนเลย ปุ๊บ เก๊ใส่ของมาใหญ่มากนะคะ คู่มือการใช้งานตัวรถนะคะ มีติดกับตัวรถมาให้ด้วยนี่เจอสำเนาแล้ว ขอดูหน่อยสิ บริษัทเนี่ยเห็นปะเป็นรถหน่วยงานรถบริษัทจริงๆด้วยนะคะพี่จ๋า มาเดี๋ยวให้ดูนะคะคุณพี่ในส่วนของ ตัวเครื่องยนต์กันบ้างว่าสภาพเครื่องยนต์ใหม่เหมือนรอบคันไหมนะคะ ไปดูกันเลยจ้า มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะคุณพี่สภาพเครื่องแบบใหม่กริบเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะคะ ตัวเทอร์โบจะอยู่ลูกข้างหน้าตรงนี้นะคะพี่เลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่พี่ได้รับแน่นอนนะคะตามกิ๊บล็อกต่างๆนะคะ จากศูนย์เลยนะคะพี่ไม่มีการเปลี่ยนหรือแกะไขใด ๆนะคะ ทุกจุดทุกมุมเนี่ยโฟกัสให้เห็นเลยตรงไหนที่ไม่ทันพี่สามารถทักมาบอกเต็นได้นะเดี๋ยวเต็นถ่ายรูปให้แบบว่าเห็นแบบชัดๆนะพี่จ๋าแล้วก็ให้ดูนะคะ คุณพี่พวกของเหลวต่างๆนะ เต็มเปี่ยมจ้ะพี่จ๋าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในรอบ ห้าพัน โลให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้เลยนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะ ทางฝั่งฝากระโปรงด้านหน้าฝั่งซ้ายมือเห็นไหมคมกริบชัดเจนเลยจ้ะไม่มีรอยแกะไขอุปกรณ์โครงช่างเดิมซีลทานมะพร้าวนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีทับด้วยนะคะ คุณพี่อันนี้คือของเดิมของเขาเลยนะคะ คุณพี่ไฟด้านหน้าไฟแท้ไฟเดิมโค้ดไทยโคยโตะนะคะคันนี้รับประกันด้านหน้าไม่มีโดนไม่มีชนคุณพี่เม็ดอาร์คในเห็นแบบเป็นตุ่มชัดๆเลยนะคะ คุณพี่จ๋าฝั่งด้านนี้เหมือนกันเห็นไหม ไฟเดิมนะคะเม็ดอาร์คตรงนี้ก็เหมือนกันจากพี่ตัวซีลยงซีลยางนะคะ อยู่ให้เห็นแบบชัดๆหมดเลยนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งฝากระโปรงด้านหน้าขวามือนี้ก็สวยๆนะจ๊ะพี่จ๋ามาดูในส่วนของตรงนี้ ปะ ไม่มีช้ำ ไม่มีรอยชนนะจ๊ะแผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยคุณพี่รถมือเดียวรถบริษัทนะพี่นะคันนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาข้างล่างนะพี่นะคันนี้ขอย้ำสเปคกันอีกทีนะคะเป็น Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า Turbo ตัว อาร์ เอส นะคะคุณพี่ตัวท็อปสุดในรุ่นก่อนไม่ได้เชนเป็นตัว เอฟ อี นะฮะหายากมากๆนะคะคุณพี่หาขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ช่องทางด้านล่างนี้เลยศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สี่ หก เก้า โทรก็ได้ แอดไลน์ก็ได้ค่ะตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะสำหรับคลิปนี้คุณพี่อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปหน้าจะนำเสนอรถเข้าใหม่สวยๆแบบไหนอีกนะรอชมกันได้เลยวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีครับ